สวัสดีค่ะ รายการโลกสดใสพลังงานสดใสก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เนี่ยนิวมีอะไรที่น่าสนใจและก็มีประโยชน์มากมายมาฝากท่านผู้ชมกันค่ะ แต่สิ่งที่ว่านี้ก็จะเป็นอะไรจะต้องไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Thought I ran into you down on the street.
จากวิกฤตการณ์ทางด้านพลังงานนะครับ ส่งผลให้ต้นทุนทางด้านเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าน้ำมันหรือว่า แอล พี จี เนี่ยราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผลพวงของการใช้พลังงานนะฮะเป็นปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เกิดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับในอุตสาหกรรมการผลิตนะฮะแปรรูป ทางการเกษตรเกษตรกรแปรรูปนะฮะ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิลเช่นไฟฟ้าน้ำมันและเชื้อเพลิงในการที่จะแปรรูปเช่นการอบแห้งนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราต้องการที่จะลดต้นทุนนะฮะก็โครงการตัวนี้ก็สนใจที่จะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ร่วมกับพลังงานชีวมวลนะฮะเพื่อใช้เป็นพลังงานความร้อนเพื่อช่วยในการอบแห้งชาใบหม่อนนะฮะเพื่อที่จะลดต้นทุน ด้านการผลิตของชุมชนได้นะฮะทำให้ชุมชนเนี่ย มีรายได้มากขึ้นนะฮะและสิ่งสำคัญก็คือใช้พลังงานที่สะอาดไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โครงการตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นการใช้ เทคโนโลยี พลังงานสะอาดโดยใช้แก๊สชีวมวลที่ผลิตได้จากเศษวัสดุใช้ทางการเกษตรแล้วก็เป็นการใช้พลังงานฟรีก็คือใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะฮะเราจะสามารถที่จะลดต้นทุนของการผลิตชาใบหม่อนได้นะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าพลังงานจากธรรมชาติเนี่ยจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ให้มีประโยชน์ได้มากมายขนาดนี้ ที่สำคัญยังช่วยลดโลกร้อนได้อีกด้วยค่ะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเวลาของนิวก็หมดลงไปอีกแล้ว ไว้กลับมาพบกับรายการโลกสดใสพลังงานสดใสได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ